สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fawaluckii สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแรกของเรา แล้วเราก็จะมาเปิดตัวด้วย หนู สำหรับหนูในอุดมคติของคนก็จะมีสองแบบนะคะว่าจะเป็นหนูตัวเล็กๆแบบแฮมสเตอร์หรือเปล่า หรือว่าหนูท่อ หรือว่าหนูบ้านพวกนี้ แต่ว่าลูกเราอ่ะไม่ใช่ทั้งหนูท่อแล้วก็หนูแฮมสเตอร์นะคะ แต่ว่าเป็นหนูแรดแต่ถามว่าใกล้เคียงอะไรก็ก็ใกล้เคียงหนูท่อแหละเนาะ อย่างหนูแรดเนี่ยเป็นหนูที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดที่สุดในโลกเลยนะทุกคน ถ้าอย่างหนูแรดที่ทุกคนรู้จักก็จะเป็นหนูในการ์ตูนเรื่อง Ratatouille อ่ะที่ทำอาหารบนหัวคนอ่ะเรมี่ไอ้พระเอกของเรื่องอ่ะเป็นหนูพันธุ์นี้นะรู้หรือเปล่าอ่าหลังจากแนะนำตัวละครหนูที่ทุกคนน่าจะรู้จักไปแล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวลูกของเราบ้างดีกว่า คนแรกคนนี้ ลูกรักเลย คนนี้ชื่อว่าวินสตันน้องเป็นเด็กผู้หญิงนะ ถามว่าเด็กไหมก็ไม่เด็กแล้วแหละน้องอายุประมาณห้าเดือนหกเดือนได้แล้วคือน้องเป็นตัวแรกที่เราเอามาเลี้ยงเลย นิสัยของวินตันก็จะขี้เล่นติดคนเชื่องเชื่องถึงขั้นแบบเรียกชื่อก็วิ่งมาหา ปล่อยยังไงก็ไม่หลุดก็จะวิ่งกลับมาหาคนเสมอ น้องน่ารักมาก น้องเป็นเด็กดีมากเลยนะ คนต่อมาคนนี้ ลายน้องเราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน เราก็เลยเอาน้องมาเลี้ยง แต่ว่า คนนี้ชื่อว่าทวิตทวิตแต่นิสัยจะไม่ได้เหมือนวินตันนะคือคือไม่ใช่ว่าเป็นหนูดุนะคือเขาก็เชื่องแต่ว่าเขาไม่เข้าหาคนแล้วก็ไม่เข้าหาใครเลย มีเด็กบอกว่าอยากขึ้นมาหาแม่ ไม่เข้าหาใครเลยคือทวิตเป็นหนูที่เรียกได้ว่าเป็นหนู introvert อะเข้าสังคมไม่เป็นไม่อยากยุ่งกับใครไม่อะไร เรียกก็ไม่มาหา แต่ว่าไม่กัดนะก็นิสัยดี แค่ว่าน้องไม่ไม่ติดคนเท่านั้นเอง ส่วนคนสุดท้ายคนนี้เอามาล่าสุดเลย น้องไปไหนแล้ว พี่นี่ คนนี้ชื่อว่าโพเอม เราจะไม่บอกนะว่าทำไมถึงชื่อโพเอมให้ทุกคนดูเอง ดูสีของน้อง น้องมีความไล่สีด้วยน่ารักมาก โพเอมอ่ะจะนิสัยเป็นวินตันผสมกับทวิต เสียงนกดังเลยทุกคน ทนฟังไว้ก่อนเนาะ <laughs> พอดีพอดีเลี้ยงหลายอย่างมาโพเอมอ่ะจะนิสัยเป็นวินตันผสมกับทวิตอ่ะก็คือมีความเชื่องวิ่งมาหาบ้างในบางครั้ง แล้วก็ นิสัยค่อนไปทางวินตันดีกว่า ยังไม่ได้เหมือนทวิตมากนะ คือเขาก็เข้ากับวินตันได้ดีอ่ะก็มีแค่ทวิตแหละที่นอนตัวเดียวไม่อยากนอนกับใคร คือหนูแรดอะเป็นหนูที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะ ถ้าเกิดสมมติใครคิดจะเริ่มเลี้ยงสัตว์สักอย่างหนูแรดถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบน่าสนใจนะ คือ ถามว่าใช้พื้นที่เยอะไหมพื้นที่เลี้ยงอ่ะจะใหญ่อย่างนี้เลยก็ได้ อันนี้คือเราเลี้ยงหลายตัวก็เลยใช้พื้นที่ใหญ่ไปเลย ถ้าเกิดว่าเลี้ยงตัวเดียวอ่ะอู้เนาะ ถ้าเลี้ยงตัวเดียวอ่ะอาจจะเลี้ยงในกรงไซส์เล็กๆก็ได้ แต่ว่าต้องเน้นว่าต้องปล่อยน้องออกมาวิ่งเล่นบ่อยหน่อย เพราะว่าน้องอ่ะเขาเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่แบบมีสังคมน้องเขาจะติดเพื่อนติดคนอย่างเงี้ยเขาจะอยากเล่นตลอดเวลา แล้วก็แนะนำตัวลูกๆของเราไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยววันนี้โอ้มีน้องชิมมือด้วยอ่ะน้องแบบขบๆเดี๋ยวเราก็จะมา อ่าบอกวิธีการเลี้ยงวิธีการแบบให้อาหารหรือว่าที่อยู่อาศัยของน้องลักษณะนิสัยของน้องนะว่าโดยปกติแล้วหนูแรดเนี่ยเขาเลี้ยงกันยังไง อย่างแรกเลยเริ่มต้นที่ขนาดของบ้าน ทุกคนอาจจะใช้เป็นขนาดอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยก็ได้นะเพราะว่าอันนี้คือเราเลี้ยงหลายตัวหนูแรดก็เป็นสัตว์สังคมคือเขาจะต่างจากแฮมสเตอร์ที่เป็นสัตว์สันโดษแต่ว่าแฮมสเตอร์ต้องอยู่หนึ่งตัวต่อหนึ่งกรงเพราะว่าเขาจะกัดกันใช่ไหมแต่ว่าแรดอะเขาชอบอยู่เป็นฝูงอยู่เป็นครอบครัวแล้วเขาก็จะรักกันมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคให้ที่อยู่ใหญ่ๆไปเลยแล้วก็เอาน้องรวมลงไปเลี้ยงหลายๆตัวเลยแต่ว่าในเนี้ยพวกตัวใหญ่ๆก็จะเป็นตัวเมียล้วนแล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแบบว่าน้องจะผสมกันแล้วก็ออกลูกอะไรเยอะแยะอันนี้เราจะไม่มีปัญหา ต่อมาเรื่องของอาหาร อันนี้เป็นขนมรับฟันนะทุกคนอันนี้ไม่ใช่อาหารอาหารน่ะเราจะเป็นอาหารที่เราผสมให้เองเพราะว่าเราอะ เปิดฟาร์มเพาะพวกนี้เนี่ยแหละ เราก็จะมีอาหารของทางฟาร์มมีสูตรของฟาร์มที่ให้อาหารของเราก็จะมีแบบอาหารเม็ดที่เป็นโปรตีนสูงมีธัญพืชเสริมไขมันมีคาร์โบไฮเดรตมีแบบผลไม้ที่เป็นวิตามินอะไรอย่างเงี้ยอาหารเราก็จะแบบครบถ้วนให้น้องกิน หนูทำไร อาหารไปแล้วต่อไปก็เรื่องน้ำน้ำอ่ะเราแนะนำว่าให้ทุกคนให้เป็นขวดดีกว่าเพราะว่าเราอ่ะเคยเจอมากับตัวแหละเราใส่เป็นถ้วยเอาไว้สรุปว่าน้องอ่ะเอาไอ้พวกเนี้ยเอาพวกขี้เลื่อยอ่ะ ไปถมน้ำหมดเลยทุกคนเพราะว่าน้องอ่ะไม่อยากเล่นน้ำคือเราอ่ะไปเห็นคลิปของต่างประเทศที่เขามีบ่อน้ำเอาไว้ให้ในกรงเลยนะและหนูของประเทศนั้นอ่ะมันลงไปว่ายเองได้แล้วก็แบบอยากมีสระว่ายน้ำให้ลูกตัวเองมากๆก็เลยใส่สระเข้าไปสรุปน้องเอาขี้เลื่อยไปถมปิดหมดเลยเพราะว่าน้องไม่อยากว่ายน้ำก็เลยโอเคถ้าให้น้ำกินก็จะให้เป็นขวดก็ให้เป็นน้ำน้ำสะอาดน้ำเปล่าทั่วไปอ่ะแล้วของเราอ่ะเป็นสายเปย์ไงไปเจอวิตามินสำหรับสัตว์เลี้ยงที่แบบเป็นแบบผงนะไม่ใช่วิตามินดรอปแล้วก็แบบผงมาผสมให้ในบางทีอ่ะคือ ถามว่าให้เพราะว่ารู้ถึงคุณค่าวิตามินขนาดนั้นไหมเอาจริงๆก็ไม่แต่ว่าเราชอบกลิ่นของน้ำมากๆที่ผสมวิตามินแล้วกลิ่นมันหอมมากเลยคนคือเราอยากกินเองมากแต่ก็แบบโอเคให้ลูกกินก่อนแล้วกันแต่กลิ่นมันหอมดีมากก็เลยซื้อมาให้น้อง เรื่องอาหารแล้วเรื่องน้ำแล้วส่วนขนมอ่ะ ขนมของสัตว์ในปัจจุบันอ่ะมันมีหลายอย่างมากว่าจะเป็นแบบโอเคอันนี้มันก็จะเป็นผลไม้แท้ๆแล้วก็แบบผ่านการอบแห้งมาเป็นสำหรับสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะกินได้เลยปลอดภัยไม่ได้มีสารอะไรหรือว่าถ้าจะเป็นพวกขนมสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าสำหรับสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมันมันเหมาะสมหรือเปล่าคุณค่าทางอาหารมันดีไหมหรือถ้าให้มากไปมีผลเสียหรือเปล่าอันนี้ทุกคนก็ต้องไปแบบศึกษาดูกันตามเพจต่างๆที่เขาแนะนำวิธีการเลี้ยงนะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นไข่ป๊อกเป็นไข่แดง freeze dry ก็คือไข่แดงมันก็มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างสูงอะเนอะแล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรก็กินได้ปกติแล้วน้องก็ ชอบมากๆชอบมากๆชอบแบบคลั่งไคล้แต่ละตัวก็คือเป็นซอมบี้เลย อ้อยไปแย่งพี่เขากินนะลูก ชอบมากๆเรื่องอาหารเรื่องขนมอะไรก็ไม่ยากของเล่นนะหนูแรดอะถามว่าเป็นหนูที่มีนิสัยชอบเล่นของเล่นไหมอันนี้แล้วแต่ตัวเลยนะลูกๆเราอะ ส่วนใหญ่ไม่เล่น <laughs> ใส่อะไรไปก็ไม่เล่นจะเป็นแบบจับวิ่งลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยคือคือเล่นแบบน้อยมากคือแทบไม่เล่นเลยแต่ถามว่าชอบเล่นอะไรมากสุดก็จะเป็นกล่องกระดาษกับสายไฟ <laughs> ที่ไม่ว่าจะกี่ครั้งกล่องกระดาษก็จะพุนเสมออันนั้นก็เล่นได้ไม่มีอะไรคือวิธีการเลี้ยงอะมันง่ายมากเลยนะทุกคนถ้าแบบอยากจะเริ่มเลี้ยงสัตว์สักอย่างที่แบบง่ายๆไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะอะว่าหนูมันก็เป็นเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะ ในที่เลี้ยงก็อาจจะมีบ้านให้น้องนอนได้แบบเป็นดินเผาก็ได้เป็นไม้ก็ได้แต่ว่าพอเราเลี้ยงหลายตัวอย่างเงี้ยเรื่องมูลเสียน้องมันจะมีเยอะถ้าให้เป็นพวก บ้านไม้อะบางที่มันแทะด้วยแล้วมันก็สกปรกง่ายด้วยส่วนบ้านดินเผาอะเราชอบตรงที่ว่ามันเย็น แบบบางที่แบบอากาศร้อนอย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะมากเลยนะกับการที่เด็กๆเขาเข้าไปนอนอะ อะไรว่าไงคะว่าไง เด็กๆเข้าไปนอนเขาก็จะแบบเย็นสบายมากๆมาถึงเรื่องนิสัยกันดีกว่าคืออย่างวินตันอย่างเงี้ยที่เราแบบว่าภูมิใจมากๆที่ลูกเราเป็นเด็กฉลาดอะแต่มันไม่ใช่หนูทุกตัวนะที่นิสัยจะเป็นแบบอย่างเงี้ย แบบนิ่งอย่างเงี้ยทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย คือมันมันไม่ใช่ทุกตัวนะทุกคนคือเราตั้งแต่เราเลี้ยงมาเราก็เพิ่งเจอวินตันนี่แหละที่ฉลาดที่สุดเลย ตัวอื่นก็ยังไม่ได้ขนาดนี้นะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเลี้ยงมาเหมือนกันแต่นิสัยน้องก็ไม่ได้เหมือนกัน คือตั้นน่ะเป็นเด็กฉลาดแล้วก็เชื่องมากๆหนูแรดอะโดยทั่วไปแล้วนิสัยเขาอะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นสัตว์มีสังคมอะเขาก็จะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายแล้วก็อยู่กับคนได้ แต่ว่าก็ต้องอาศัยการฝึกแล้วก็ให้เวลาน้องในช่วงแรกๆที่รับมาด้วยอย่างเงี้ยว่าเราต้องสนิทกันก่อนอย่างเงี้ย ความดุร้ายถามว่ามีไหมสัตว์ฟันแท้เนอะมันก็มีการกัดได้เป็นปกติแหละ แต่ในเนี้ยไม่มีกัดเลยเพราะว่าพอเราอ่ะเป็นฟาร์มเราก็จะเลือกตัวที่นิสัยดี <laughs> ลงมาเลี้ยงเองตัวที่ดุดุอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคไม่ได้ไม่ได้เอาลงมา อ่าวิธีการเลี้ยงก็แบบง่ายมากเลยใช่ไหมแบบคือมันง่ายจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้อวยอะไร <laughs> คือมันง่ายมากอ่ะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าในเนี้ยจะมีแบบเด็กๆตัวเล็กๆอันเนี้ยทำไมเราถึงไม่ได้แบบนำเสนอว่าน้องคือใครอ่ะคือพวกเนี้ยไม่ใช่ไม่ ถามว่าลูกไหมก็ลูกเราแหละแต่ว่าเราไม่ได้เอามาเลี้ยงนะคืออันเนี้ยเราเอามาจากที่ฟาร์มเราเองเป็นเด็กๆที่เลือกมาเพื่อมาหาบ้านโดยตรงเลยถ้าแบบใครที่เห็นคลิปนี้แล้วบอกว่า หนูแรดก็น่าเลี้ยงนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อจากที่ไหน นี่เลยค่ะอยากฝากเอาไว้ให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกว่าสามารถซื้อมาเลี้ยงได้นะคือ คือเด็กๆน่ารักมากจริงๆนี่ยิ่งถ้าแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไซส์อย่างเงี้ยกำลังฝึกง่ายเลยนะทุกคน คือยังมีความซนมีความอะไรอยู่น้องอะหย่านมแม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ กำลังฝึกได้เอาไปก็ไปฝึกเรียกชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยดูไซดี้กำลังน่ารักมากเลยครั้งหนึ่งวินตันก็เคยตัวเท่านี้มาก่อนนะ สมัยที่เอามาวันแรกน้องก็แบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เลี้ยงมาห้าเดือนตอนนี้ก็กลายเป็น หนูบ้านตัวเบิ่มไปแล้ว นี่ สำหรับคลิปวันนี้ก็หมดแล้วนะทุกคน คือถ้าใครอ่ะมีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูหรือหาซื้ออุปกรณ์เลี้ยงหนูหรือว่าแม้กระทั่งซื้อตัวน้องเองนะก็ทักมาหลังไมค์ก็ได้นะ เดี๋ยวเราอ่ะจะทิ้งคอนแทคร้านเอาไว้ที่คอมเมนต์นะ มีอะไรก็ทักกันมาถามได้สำหรับคลิปวันนี้เราก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรติชมก็เม้นต์กันมาได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ